เพลงที่ทุกคนรู้จักเราส่วนมากจะเป็นเพลงเร็วค่ะ คือเพลงปูนิบยิปปิเพลงนี้พี่ลิซ่าเอาไปเต้นอยู่ในรายการเกาหลีก็ค่อนข้างที่จะทั่วโลกรู้จักนะคะ แล้วก็ผลงานเพลงที่ ดังตอนนี้ 126 ล้านวิวนะคะ ก็
โอ้
รักคนมีสองคนค่ะ ที่ร้องคู่กับน้องเนยนภัสวรรณค่ะ
โอ้ร้อย
ปูหนีบอีปีจักหน่อยได้บ่ค่ะ
ว่าสิไปหานำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่าง
เสียงแบบเอ๊ะอะไรนะ
มันคือ
อะไรนะนิดเดียวนะอะไรกำลัง
เน่มันคือการแบบว่าช่วยหน่อยอะไรเงี้ยคือแบบเจ็บมากเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อคุณผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะมา ตามน้องนักร้องชื่อดังครับน้องจันทพรนะครับนักร้องชื่อดังนะครับที่ร้องเพลงปิ๊กปิ๊กปิ๊ก นะครับนั่นเลยครับคุณผู้ชมนะชื่อดังนะครับนักร้องชื่อดังนะครับมาร้อง ถวายแม่ฮันนี่ศรีสารนะครับคุณผู้ชมนะครับมาดูว่าร้องเพลงเสร็จแล้วจะจับปิงปองได้รู้เลขตัวไหนนะครับเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมบางช่วงบางตอนเพลงอาจจะไม่ได้ถ่ายทำให้ จบเพลงเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์เนาะให้เป็นบางช่วงบางตอนนะครับอ่ะเรามารอลุ้นกับการจับ โชคกับน้องนะครับ
ท้องฟ้าระเบิดแผ่นดินสะเทือนเหมือนเตือนว่าเพลงสิ้นดัง ดวงคำสาบานจากคนแล้ว
ครับก็มีนักร้องนะครับชื่อดังเข้ามาด้วยนะครับแต่เราเอสจำไม่ได้นะ แต่เป็นนักร้องนะครับ อยู่ในค่ายเพลงค่ายหนึ่งนะครับ หลายค่ายหลายเพลงนะครับก็พากันมาที่แม่นี่สีสารเพื่อที่จะมาขอพรนะครับเพื่อให้ชีวิตและชื่อเสียงโด่งดังนะครับเนาะให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็โด่งดังเสียงเพราะเหมือนแม่นี่สีสารนะครับก็มาลองขอพรกันนะครับเนาะไม่แน่ใจว่าจะมีการจับปิงปองขอเลขหรือเปล่านะครับอันนี้คือนักร้องนะครับนักร้องนะครับ ก็ให้ดูนะครับคุณผู้ชม นะนักร้องชื่อดังนะครับมา คนก็เริ่มมาเยอะนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตอนนี้วันเสาร์นะครับคนเริ่มมาเยอะ ครับคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับนักร้องเจ้าของเพลงนี้แหละครับ เจ้าของเพลงนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่คือนักร้องนะครับมาร้องเพลงให้แม่ฮันนี่ซีสารนะครับถวายแม่ฮันนี่ซีสารนะครับคุณผู้ชมนะครับก็มาขอพรท่านด้วยนะครับเดี๋ยวรู้ว่าจับเลขจะได้เลขตัวไหนกันนะครับ เจ้าของเพลงแท้เลยครับคุณผู้ชมนักร้องมาร้องให้แม่นี่สีสารฟังนะครับถวายแม่เน่เจ้าของเพลงมานะครับ
ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะคะ
ขออนุญาตแนะนำชื่อหน่อยครับผมสาธุชื่อ
พรจันทพรค่ะ
เอาไมค์เลยนะครับชื่ออะไรนะครับผม
พรจันทพรค่ะ
เอาวันนี้มารู้สึกยังไงบ้างครับมาร้องเพลง
ก็เป็นครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกที่มา
ค่ะตื่นเต้นมากเลยคนเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อหลายคนหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเพลงหรือรู้จักเพลงแต่ไม่รู้จักหน้าตา
ค่ะ ใช่ค่ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักแต่ก็วันนี้ได้ทุกคนได้เจอกัน
อ๋อ มีอะไรฝากไหมฝากเป็นเพลงผ่าน ห้องข่าวผ่านทางช่อง
อ๋อ
YouTube ได้ครับ
ฝาก แฟนเพลงทุกคนนะคะเมตตาด้วยนะคะพรจันทพรนะคะเจ้าของผลงานเพลงปูนิบอีปีรอพี่ที่ป่าช้าสัญญาอาฆาตรักคนมีสองคนนะคะ
มีชุดใหม่มาไหม
ตอนนี้ผลงานเพลงซิงเกิลล่าสุดก็คือ burn ให้น้องแหน่คือเกี่ยวกับการ burn ไขมันเผาผลาญไขมันค่ะก็ชวนผู้หญิงมาออกกำลังกายแค่นั้นค่ะ
จ้ะขอบคุณมากครับผมจำให้สัก3ตัวได้ไหมนี่ครับ
ขอบคุณด้วยนะ คะ
ล้วงไหสัก3ตัวได้ไหม
ตัวได้ไหมคะ
ต้องขอแม่ฮันนี่
ค่ะ
ขอแม่นี่สัก 3ตัวให้เลยนะ
ค่ะยก ขอบอก
ตรงสีแดงนี่แหละครับ ตรงสีแดงของแม่นี่เด้อนะครับนะนักร้องครับคุณผู้ชมนะ นักร้องครับนักร้อง
พรจันทพร
ชื่ออะไรนะ
พรจันทพร
พรจันทพรนะครับ พรจันทพรนะครับ
สามตัวจ้า
เบิ่งพร้อมกันค่ะทุกคน
เบิ่งพร้อมกันทุกคนเด้อนะครับอ่ะประกาศด้วยจ้ะใช้ไม้ด้วย8
เบอร์8
เบอร์8ครับ
เบอร์4เบอร์ 2
เบอร์ 4เบอร์2 8 4คือเลขมั
8 4 2 เลขมากกว่า
กอยู่
โชว์ได้ค่ะโชว์หน่อยค่ะ
โอ้ เลขโชว์ด้วยจ้ะโอ
ค่ะ
้
ตัวนี้มาก่อนเด้อ
แปด
มา
8
2น้ำหลังเอาไม่ไปก่อน
อ๋อสาธุสาธุจ้ะ
สาธุสาธุ
8กับ4กับ2สาธุสาธุ
สาธ
สาธุแม่ฮันนีุ่ค่ะ
อ๋อท่านผู้ใดถูกเลขก็จะลืมให้พวงมาลัย นักร้อง
พรน้องพรจันทพร
น้ องพรจันทพรเนาะ
ค่ะ
จ้าสาธุสาธุนะรวยนำกันเด้อแม่เด้อโอ้ยขนลุกเลย
ค่ะ
พูดถึงแม่เนี่ยขนลุกเลย
นักร้องชื่อดัง
ก็
เคยแต่ฟังเพลงจ้ะ
ถ้าปูหนีปีมารู้จักเลย
ถ้าเพลงนี้มาเมื่อไหร่รู้จักเลยนะครับโอ้สาธุสาธุครับผม
แม่ฮันนี่
จ้า
ฮะ สองตัวก็
โอ้จับอีก เนาะ เอา ให้หมดเลยจ้ะ
เดี๋ยวค่ะ
อ่ะ
60
60 60 90
บ่แม่นเลขอันซะบ่
เดี๋ยวนะคะ
60 90นะได้
มากอยู่ค่ะ0660
ครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งนะว่าเจนจากไหนถึงมาที่นี่นะครับเดี๋ยวคุณ
ได้
นักร้องชื่อดังนะครับเนาะเพลงนี้ดังเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะรถแห่เนี่ยสุดยอดเลย <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวนะ
หม้อให้หน่อยได้ไหมหม้อไฟอ่ะ
โอเค เดี๋ยวถามนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่มาที่นี่ มีอะไรครับ อยากมาไหว้แม่หรือว่ามีความฝันหรืออะไร
คือ เหตุหลักๆก็คือเมื่อคืนมีงานที่อุทุมพรพิสัยค่ะ
อ๋อ
พอดีมีงานกับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กก็เลยได้มาได้มีโอกาสได้มา แล้วก็แบบว่าเหมือนตั้ง GPS อะค่ะสถานที่ของแม่ฮันนี่อะค่ะใกล้ที่นี่มากเลยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมานานแล้ว
จ้ะ
เพราะว่าแบบเหมือน เข้ามาแล้วก็เหมือนแม่ฮันนี่เป็นบุคคลหนึ่งที่ทุกคนหลายคนนับถือเขาแล้วก็เขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งอะค่ะก็เลยแบบว่าอยากมาหาแม่ฮันนี่จังเลยเพราะว่าเผื่อบางทีแม่ฮันนี่อาจจะเมตตาเราบ้าง
อ๋อ
ค่ะ
ปกติไม่เคยได้มาครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะมาก็ประทับใจทุกๆคนมากประทับใจแม่ฮันนี่มาก
เสียงเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงเพลงที่แบบเศร้าๆ แล้วมาจังหวะเร็ว
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูมีหลากหลายผลงานเพลงมีหลากหลายจังหวะคือเป็นงานเพลงเร็วผลงานเพลงช้าลูกทุ่งบ้างแล้วก็ล่าสุดก็ร้องเพลงกับน้องเนยนภัสวรรณค่ะผลงานเพลงรักคนมีสองคน
อ๋อ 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 ก็ฝาก FC ทุกคนทุกท่านเด้อที่รับชมก็ไปติดตามมีช่องทางไหม
มีค่ะก็คือ
อ่ะฝากได้เลยจ้ะ
ทางแฟนเพจ Facebook พรจันทพรแฟนเพจค่ะแล้วก็เป็นช่องทาง YouTube ค่ะพรจันทพร Official นะคะแล้วก็หลากหลายช่องทางค่ะพิมพ์คำว่าพรจันทพรช่องทางไหนก็จะเจอทุกช่องทางค่ะ
จ้ะต้องขอบคุณมากนะครับ วันนี้มาให้ความบันเทิงแม่ฮันนี่ด้วย
ขอบคุณมากๆ
แล้วก็ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ
แล้วเพลงที่ทุกคนรู้จักเราคือเพลงอะไรคะ
เพลงที่ทุกคนรู้จักเราส่วนมากจะเป็นเพลงเร็วค่ะคือเพลงปูนิบอิปิเพลงนี้พี่ลิซ่าเอาไปเต้นอยู่ในรายการเกาหลีก็ค่อนข้างที่จะทั่วโลกรู้จักนะคะแล้วก็ผลงานเพลงที่
อืม
ดังตอนนี้126ล้านวิวนะคะก็
โอ้
รักคนมีสองคนค่ะที่ร้องคู่กับน้องเนยนภัสวรรณค่ะ
โหร้อย
ปูนิบอีปีจักหน่อยได้บ่ค่ะ
อืม
ว่าสิไปหานำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่าง
เสียงแบบเอ๊ะอะไรนะ
นั่นเลย
โอ้
มันคือ
อะไรนะนิดเดียวนะเอ๊ะอะไรกำลัง
เน่ มันคือการแบบว่าช่วยหน่อยอะไรเงี้ยคือแบบเจ็บมากเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ <laughs> ต้องฝึกมาเยอะเหมือนกันเนาะกว่าจะเออครับอ่ะลืมแล้วมาได้คุยเลขเมื่อกี้เนี่ยลืมเลยตัวเนี่ยนี่อย่างนะ
ใช่ค่ะ
ได้อะไรแล้วเมื่อกี้
อะไรคะ
ก็ลืมละ
สามตัว
3ตัวเป็น842 2ตัวเป็น 60
842 60โอ
ชอบไหมคะ
้
ก็โชคลาภทุกคนนะคะหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นหวยไม่ค่อยซื้อหวยด้วย
จาก อ๋อแต่แม่
เขา บอกว่าคนไม่ค่อยซื้อหวยจะ
จะแม่น
แม่นใช่ไหม
จะแม่นจะให้คนอื่นแม่น ยกเว้นจะซื้อเองด้วยอะไรด้วยไม่ค่อยแม่น
ประมาณนั้น ค่ะไม่ค่อยซื้อเลยค่ะ
จ้ะจะเดินทางไปไหนต่อครับเนี่ย
อ๋อเดินทางกลับบ้านที่สกลนครค่ะวันนี้
โอ้สกลนะครับ
กลับบ้านต้องไปดูแลลูกๆที่เป็นมะหมา <laughs> คิดถึงมะหมาอยู่ที่บ้าน
อ่า จ้ะโอ้งั้นก็เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าสาธุสาธุครับผม ครับ โอ้ ตามนี้เด้อนะครับ นักร้องชื่อดังนะครับ มาจับปิงปองให้ FC นะครับ ผ่านทางแฟนช่องขุมทรัพย์พญานาค เพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ผ่านช่องแล้วก็จับตัวนี้ให้เลยนะครับ น้องใจดีมากเลยนะครับ ใจดีมากนะครับ ให้จับให้ทั้งสองตัวสามตัวนะครับ ตัวเลขนี้เลย สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม